สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวกัมพูชา เขมรเศร้าระทมช็อกกันทั้งประเทศมวยไทยบรรจุยูโรเปียนเกม 2023 คณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปยืนยันบรรจุกีฬามวยไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการชิงเหรียญทอง การแข่งขันกีฬายูโรเปียนเกม 2023 ที่ประเทศโปแลนด์เป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ โดยจะมีการชิงเหรียญทองทั้งในประเภทไหว้ครูและต่อสู้ ปัจจุบันสหพันธ์มวยไทยนานาชาติมีสมาชิกจากชาติยุโรป 47 ชาติจากทั้งหมด 143 ชาติทั่วโลก ซึ่งถือเป็นภูมิภาคที่มีชาติต่างๆเป็นสมาชิกมากที่สุด อีกทั้งมวยไทยยังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในยุโรป จากเพจ Facebook บัวขาวบัญชาเมฆและ Amazing World Culture Hub ก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ ถ้าสหพันธ์กุนขแมร์ไม่คิดจะทำอะไรต่อไปคงได้เห็นมวยไทยในโอลิมปิกเกมอย่างแน่นอน และเมื่อถึงวันนั้นกุนขแมร์จะกลายเป็นแค่การละเล่นพื้นบ้านเท่านั้น ความหวังที่จะได้เห็นกุนขแมร์เป็นมรดกโลกก็จบ ท่านต่อไปครับ ข่าวนี้ไม่น่าเชื่อถือและเป็นไปไม่ได้คนไทยหลอกคนไทยอีกแล้ว สำนักข่าวกัมพูชายังรายงานว่าคนยุโรปให้ความสนใจเรียนกุนขแมร์กันมาก แถมชาติในยุโรปหลายๆชาติยังสมัครเป็นสมาชิกกุนขแมร์อีกด้วย ท่านต่อไปครับ สื่อไทยก็แปลกชอบหลอกคนไทยด้วยกันเอง ถ้าคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปจะบรรจุ ก็น่าจะบรรจุกุนขแมร์มากกว่ามวยไทย เพราะกุนขแมร์คือต้นตำรับมวยไทย หรือสื่อไทยต้องการปั่นกระแสมวยไทยให้กลับมาดังอีกครั้ง ท่านต่อไปครับ คิดว่าข่าวนี้คงไม่จริงหรือถ้าจริงก็แค่ยูโรเปียนเกม มวยไทยก็ไปได้ไกลแค่นี้คอยดูกุนขแมร์จะมีชื่อในโอลิมปิกเกม มาทีหลังแต่ยิ่งใหญ่กว่าเหมือนทุกวันนี้กุนขแมร์ดังกว่ามวยไทยหลายเท่า ท่านต่อไปครับ เรื่องนี้ไม่เคยได้ยินข่าวมาก่อนว่าคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปจะบรรจุมวยไทยเข้าแข่งขัน มารู้อีกทีก็ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้ารู้ก่อนหน้านี้รับรองสหพันธ์กุนขแมร์ต้องยื่นประท้วงอย่างแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ ถ้ารู้ก่อนคงยื่นประท้วงไปแล้ว แต่นี่คือแผนของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติที่ไม่ต้องการให้สหพันธ์กุนขแมร์รู้ก่อน เพราะกลัวจะถูกประท้วงจนไม่สามารถบรรจุมวยไทยเข้ายูโรเปียนเกมได้ แสบมาก ท่านต่อไปครับ กุนขแมร์คือ number one ส่วนมวยไทยก็เป็นได้แค่ number two เพราะลอกเลียนแบบ เสนอให้คณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปบรรจุกุนขแมร์ดีกว่า เพราะตอนนี้ในยุโรปกุนขแมร์ได้รับความนิยมมากกว่ามวยไทย ท่านต่อไปครับ แนะนำสหพันธ์กุนขแมร์กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทำงานให้หนักและเร็วกว่านี้ บันไดขั้นต่อไปสำหรับมวยไทยน่าจะเป็นโอลิมปิกเกม ต้องหยุดและสกัดกั้นให้ได้ ไม่อย่างนั้นกุนขแมร์จะไม่มีที่ยืนบนโลกใบนี้ ท่านต่อไปครับ ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพจของบัวขาวตั้งแต่ที่เขาปฏิเสธว่าไม่มีเชื้อสายเขมรแล้ว แต่เรื่องนี้อดไม่ได้จริงๆ ถามหน่อยถ้าประเทศไทยไม่มีใต้โต๊ะ ผลการพิจารณาของคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปจะออกมาเป็นแบบนี้ไหม ท่านต่อไปครับ แค่ยืนยันจากคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปเท่านั้นยังไม่ได้มีการบรรจุอย่างเป็นทางการ ถ้าสหพันธ์กุนขแมร์จะทำอะไรเพื่อเป็นการหยุดยั้งก็พอจะทัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของสหพันธ์กุนขแมร์ด้วยว่าจะทำได้ไหม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ต้องยื่นประท้วงโดยใช้ภาพแกะสลักบนกำแพงอังกอร์วัดเป็นหลักฐานในการยืนยัน ว่ามวยไทยก๊อปปี้กุนขแมร์แค่นี้สหพันธ์มวยไทยนานาชาติก็ดิ้นไม่หลุดแล้ว ต้องยอมจำนนถอดมวยไทยออกจากยูโรเปียนเกม ท่านต่อไปครับ พวกเราชาวเขมรอย่าไปอิจฉาชาวสยาม ปล่อยให้มวยไทยของลอกเลียนแบบไปก่อนก็แค่ยูโรเปียนเกม ของต้นตำรับกุนขแมร์ต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับโอลิมปิกเกมเท่านั้นถึงจะสมศักดิ์ศรี ท่านต่อไปครับ ไม่เข้าใจคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปทำไมถึงเลือกบรรจุมวยไทย ทั้งที่ทั่วโลกก็รู้ว่าลอกเลียนแบบมาจากกุนขแมร์ประเทศที่พัฒนาแล้วทำไมมีความคิดไม่เข้าท่าแบบนี้ ถ้าพวกคุณเลือกกุนขแมร์ทุกอย่างก็จบไม่มีข้อตำหนิ ท่านต่อไปครับ เพราะคนยุโรปชอบมาเที่ยวประเทศไทยจึงซึมซับวัฒนธรรมไทยแบบหน้ามืดตามัว ไม่รู้จักแยกแยะว่าสิ่งไหนคือของจริงของปลอม ของจริงอยู่ที่กัมพูชาเชิญมาดูได้พวกเรามีหลักฐานยืนยันด้วย ท่านต่อไปครับ เงินซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของคนยุโรปที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศไทยซื้อคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปกัมพูชาก็จะซื้อคณะกรรมการโอลิมปิกสากล เพื่อบรรจุกุนขแมร์ในโอลิมปิกเกม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่ในเมื่อสหพันธ์มวยไทยนานาชาติใช้เงินซื้อความสำเร็จได้ทำไมสหพันธ์กุนขแมร์จะใช้เงินซื้อไม่ได้ พวกเขาจ่ายเท่าไหร่พวกเราจะเกทับ2เท่า แล้วมาดูกันว่าการใช้ทางลัดสู่ความสำเร็จใครจะแน่กว่ากัน ท่านต่อไปครับ วันนี้คณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปไม่เลือกกุนขแมร์ก็ไม่เป็นไรแต่จะมาเสียใจทีหลังไม่ได้นะ เพราะคิดว่าอนาคตกุนขแมร์จะดังกว่ามวยไทยอย่างแน่นอน วันนี้จะให้โอกาสพวกคุณพิจารณาใหม่อีกครั้งได้โปรดเลือกกุนขแมร์ ท่านต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าคนไทยเก่งมากในเรื่องการล็อบบี้ สามารถทำจากขาวเป็นดำทำจากดำเป็นขาวได้ ขนาดมวยไทยเป็นของลอกเลียนแบบกุนขแมร์ยังสามารถโน้มน้าวให้คณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปเชื่อว่าเป็นของต้นตำรับได้ ท่านต่อไปครับ ไม่มีอำนาจใดในโลกใบนี้ที่จะสู้อำนาจเงินได้ คนยุโรปที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วยังแพ้อำนาจเงิน กัมพูชายังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ก็ไม่คิดที่จะซื้อความสำเร็จด้วยเงินเหมือนกับประเทศไทย เพราะยังรู้สึกอาย ท่านต่อไปครับ อาจเป็นเพราะว่าทางสหพันธ์มวยไทยนานาชาติรู้ว่าตอนนี้กุนขแมร์กำลังได้รับความนิยมในยุโรป ก็เลยเตะตัดขาไม่น่าใช้วิธีสกปรกแบบนี้ควรสู้กันด้วยความสามารถนะ คนเรียนศิลปะการต่อสู้ย่อมรู้ดีว่าอันไหนคือของจริงของปลอม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า สหพันธ์กุนขแมร์น่าจะท้าประลองกับสหพันธ์มวยไทยนานาชาติสักหนึ่งไฟต์ในยุโรป เพื่อให้คนยุโรปและคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปได้ประจักษ์ ถ้ามวยไทยแพ้ก็ต้องยอมถอดมวยไทยออกจากยูโรเปียนเกม ท่านต่อไปครับ ลาก่อนคณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปเมื่อพวกคุณไม่เห็นค่ากุนขแมร์ กุนขแมร์ก็จะไม่ให้ค่าพวกคุณเหมือนกัน ต่อไปกุนขแมร์จะพุ่งเป้าไปที่โอลิมปิกเกมอย่างเดียวเชิญเอามวยไทยของลอกเลียนแบบไปเถอะ ท่านต่อไปครับ วันนี้มวยไทยไปยูโรเปียนเกมอนาคตกุนขแมร์จะไปโอลิมปิกเกม รู้อย่างตอนนี้สหพันธ์กุนขแมร์ได้เตรียมการเอาไว้หมดแล้ว หวังว่าคนสยามจะไม่อิจฉาคนเขมรนะเมื่อวันนั้นมาถึงหัวเราะทีหลังย่อมดังกว่าเสมอ ท่านต่อไปครับ คณะกรรมการโอลิมปิกยุโรปหูหนวกตาบอดเลือกไปได้ยังไงมวยไทย ทั้งที่กุนขแมร์ดีกว่าทุกอย่างคนนิยมมากกว่ามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่า มีอะไรที่กุนขแมร์ด้อยกว่ามวยไทยบอกหน่อย ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ บอกตามตรงนะฉันรู้สึกเฉยๆที่มวยไทยถูกบรรจุในยูโรเปียนเกม แต่รู้สึกเสียใจและเสียดายที่กุนขแมร์พลาดโอกาสดีๆแบบนี้ ทั้งที่กุนขแมร์มีค่าไม่ด้อยไปกว่ามวยไทยทำไมโชคชะตาถึงได้เล่นตลกกับคนเขมรแบบนี้ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวกัมพูชา ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ